Mamma, jag ska lägga det.
เช้าวันแรกของการกลับมาที่บ้านนะคะ ตื่นเช้ามาคุณพ่อกับอลิเซียแล้วก็พี่เลโอก็ไปซื้ออาหารเช้า แล้วก็มาทำอาหารเช้าให้พวกเรากินกันค่ะ ส่วนสาก็ตื่นมาก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วก็ดูดฝุ่นทำความสะอาดบ้านเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่เรากินอาหารเสร็จแล้วช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆ เราก็จะเดินทางไปที่เมืองสต็อกโฮล์มค่ะ วันนี้เราจะไปดูไอซ์ไอซ์ฮอกกี้ค่ะ จะไปดูการแข่งขันไอซ์ฮอกกี้ที่เมืองนะคะ ก็อาจจะมีคลิปน่ารักน่ารักของเด็กๆให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ โอ้คนสวยอร่อย
Det var löken.
อร่อยไหม
Leo, hämtar du pappas kaffe?
Ja, jag också. Jag ska också.
ไปค่ะ พากันไปดูไอซ์ฮอกกี้นะคะ ลีโอสกา เฮ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดู น่าจะเป็นตรงกลูเบิลนะ ishockeyklubben väl ฮะ ฮะ Vilken? Tele två?
สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้พวกเราก็ชีพจรลงเท้าอีกแล้วค่ะทุกท่าน ก็กลับมาถึงบ้านเมื่อคืน ก็พากันนอนตื่นเช้ามาก็มีกิจกรรมอะไรให้ทำเยอะแยะเลยค่ะ ครอบครัวเรานี้ไม่เคยอยู่เฉยจริงๆค่ะ วันนี้ครอบครัวเราก็มีนัดกับเพื่อนแล้วก็คุณพ่อของเพื่อนพี่ลีโอ เราจะไปดูไอซ์ฮอกกี้กันค่ะ จริงๆกลับมาจากกอตแลนด์นี่บอกเลยว่าสาไม่อยากไปไหนเลยค่ะ แต่ก็คุณสามีก็ได้นัดกันเรียบร้อยตั้งแต่ก่อนที่พวกเราจะเดินทางไปเกาะกอตแลนด์แล้วค่ะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาค่ะ ก็วันนี้พา เอฟ ซี เปลี่ยนบรรยากาศจากการไปดูบอลก็ไปดูไอซ์ฮอกกี้ด้วยกันนะคะ
โอ้ยไม่ยอมจับมือด้วยนะ <laughs> ยีเซียระวังตกนะ ว้าว ว้าว เดินขึ้นมาเองเลยนะ ไม่ให้ใครช่วยเลยนะ เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ <laughs> สวย ไม่เคยเดินตรงนี้สักที เดินแหละ แต่ไม่เคย ไม่เคยมาถึงฝั่งนี้ไง ว้าว ทุกคนสวย สวยมากค่ะ เงียบเหงาจังเลย เขาเล่นกี่โมงก็ไม่รู้นะคะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงได้แล้วมั้ง ประมาณเที่ยงค่ะ ให้ป๊าป๊าอุ้มละ <laughs> ตรงนี้ก็เป็นที่เราดูฟุตบอลกันนะ อาทิตย์หน้าเราจะมาดูบอลค่ะ ก็ จะเป็น อ่าฟุตบอลรอบสุดท้ายของปีนี้นะ เพราะว่ามันจะหน้าหนาวแล้วเขาก็จะหยุดเล่นค่ะ จนกว่าจะถึงปีหน้าเนาะ เราก็จะมาดูค่ะ คุณพ่อเขาจองตั๋วจองอะไรให้เรียบร้อย อยากมาไม่อยากมาก็ไม่รู้แหละ เขาจองให้ค่ะ นี่ เราก็ต้องทำตาม ที่เขาจองให้นะคะ เพราะว่าก็ ไม่ได้อยากมาหรอก แต่ก็รอบสุดท้ายแล้วก็มามาให้เขาหน่อยค่ะ ตรงนี้ก็คือกลูเบิลนะคะ เราจะไปกินอาหารที่เรา กินประจำนะคะ จะมีร้านอาหารที่เรากินประจำก็คือร้านอาหารที่ขายพิซซ่าขายพาสต้าอะไรประมาณนั้นนะ มาที่ไรก็ มากินตรงนี้ทุกทีค่ะ เพราะว่า อาหารเขาก็โอเคอยู่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้างกลูเบิลนะ Kolla mamma han.
Nej.
Du kan ramla. Jag är orolig. Okej.
Oh.
ร้านนี้ที่เขาเราเรากินประจำ นั่นเขาเจอกันแล้วทุกคน <laughs> กอดกันใหญ่เลย
Kom inte på nej. Och det är
En liten salt.
Det var lite för mycket. Jag står där och
พิซซ่า เลยจะกินพิซซ่าค่ะ
Pizza mia, Lisa time.
อร่อยไหมพิซซ่า วันนี้พวกเราจะไปที่เขาเล่นอิสฮอกกี้แล้วนะคะ ตรงไหน สาคิดว่าเขาเล่นในกลูเบิลเนี่ยนะ แต่สามีบอกว่าตรงไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปกันค่ะ ไปที่เขาเล่นอิสฮอกกี้กันค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
ปีปูปาปี ปีปาปีปา
กลูเบิล อืม <laughs> มาทีไรก็ได้ไปทุกทีนะคะ คราวที่แล้วก็ได้หมวก ไม่รู้หมวกอยู่ไหนแล้วตอนนี้ วันนี้ได้เสื้อค่ะ อันนี้ทางเข้า กลูเบิล แต่ทุกคนเดินตรงไป ฝั่งนู้นน่าจะเป็นทางเข้าทางนู้น เขาเขาเล่นกันตรงนี้ค่ะทุกคน สาเคยมานะ แต่ว่า นานมาแล้ว แล้ว เราจอดรถอยู่ข้างล่างค่ะ เราก็เลยสาก็เลยไม่รู้ว่าเขาเล่นกันตรงไหนนะ โอเคครับที่ตามมามา
Så du glad!
โอ้ยมันคือเท่แท้ อุ้ย handsome boy
Pappa, pappa,
<laughs> Vänta lite นี่ค่ะ มาดูไอฮอกกี้ ไปหาที่นั่งกันค่ะ
Ja, men då säger vi god eftermiddag och alldeles vid min sida Daniel Brodin, välkommen hit Daniel.
Tack så mycket.
Du, sex sköna poäng i Småland, det var dag, fyra dagar i Nybro, hur var det?
Ja, jättebra. Eh, bra käk, eh, första sex poäng och eh, två bra laginsatser.
Det är fyrtio år. Och då är det så att jag har ägnat mig åt en liten eh, mattehistoria här. Och om man nu har jobbat ideellt i fyrtio år och vi bara slår ut att man någonstans i snitt har jobbat tio timmar i veckan. Då har Sture jobbat tjugotusen åttahundra timmar.
ลิเซียคะลิเซียกินอะไรคะ
Och slår man ut det att man skulle ha heltidsarbetat, då är det tretton år som man ideellt har heltidsarbetat. Men då finns det ju en fråga som ligger ganska naturligt här. Jag har räknat upp. Ja, det är värt applåder. Eh, när jag har gjort det här lilla matteexemplet så har jag då räknat på tio timmar ideellt per vecka. Men det
หล่อแต่ว่า อันนี้จะเป็นอีกที
Ja, mina damer och herrar, dagens matchvärd X X L och Djurgården Hockey hälsar er alla hjärtligt välkomna.
Vi hatar film. Vi hatar Vimmerby. Vi hatar Vi hatar Vimmerby. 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 Vi hatar
Dagens matchvärd X X L.
Vi har mål för Djurgården och målskytt nummer fyrtioett, Patrik Thoresen. Assisten
สำหรับสาก็ไอซ์ฮอกกี้เป็นกีฬาที่สนุกสนานดีนะทุกคนมันมีความฮึกเหิมเวลาที่เรามานั่งเชียร์เพราะว่าเขาจะมีเพลงที่ประกอบขึ้นมาแบบเรื่อยๆให้เราได้ฟังนะทุกคนมันก็เลยจะสนุกค่ะสาคิดว่ามันสนุกกว่าดูบอลอีกนะสำหรับสาแล้วนะและตอนนี้ทีมที่เราเชียร์ก็เข้าไปอีกลูกหนึ่งแล้วค่ะ
Mål för Djurgården, målskytt nummer trettioåtta, Viktor Eklund.
สาก็จะอธิบายให้ เอฟ ซี ได้ฟังกันเล็กน้อยเกี่ยวกับกีฬาชนิดนี้นะคะ เอาจริงๆสาไม่ได้มีความรู้อะไรเลยค่ะ สาแค่ถามคุณสามีมานะ ก็กีฬาชนิดนี้ก็จะเล่นด้วยกันก็จะมีข้างละหกคนค่ะ รวมกับคนที่ดูแลประตูเนาะ การแข่งขันก็จะเล่นไปประมาณ ยี่สิบ นาทีก่อนที่จะพักเบรก ยี่สิบ นาที แล้วก็จะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง ก็จะมีการแข่งขันด้วยกัน สาม ครั้งนะคะ ก่อนที่เกมจะหยุดค่ะ รวมๆแล้วก็ใช้เวลาในการแข่งขันก็ หกสิบ นาทีได้ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ สาก็เล่าให้ เอฟ ซี ฟังคร่าวๆนะคะ ตามที่สาได้ถามคุณสามีค่ะ และวันนี้ทีมที่เรามาเชียร์ก็ชนะไป สามหนึ่ง ค่ะ ก็พวกเราก็มีความสุขค่ะที่ได้มาดูกันค่ะ หวังว่า เอฟ ซี ก็จะมีความสุขที่ได้มาดูกับพวกเราด้วยนะคะ และระหว่างในการพักเบรกในบางช่วงก็จะมีเด็กๆมาเล่นไอซ์ฮอกกี้ให้พวกเราได้ชมกันนะคะ อย่างที่ เอฟ ซี ได้เห็นนี้เลยค่ะ และบางครั้งก็จะมีการเล่นเกมด้วยค่ะ อย่างที่สาบอกไปว่ามันมีการเบรกไปสองรอบหรือสามรอบเนี่ยแหละค่ะ ก่อนที่เกมจะจบเนาะ ก็จะมีให้ดูกันอย่างนี้ค่ะ เด็กๆมาเล่นให้ดูก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ จริงๆในความฝันของสาสาก็อยากให้ลูกๆมาฝึกซ้อมเล่นไอซ์ฮอกกี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆคุณพ่อของลูกๆก็ได้ฝึกซ้อมเช่นกันนะคะ แต่ว่าคุณสามีบอกว่ามันมีความยุ่งยากต้องหาอุปกรณ์ให้ลูกหลายๆอย่างค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด็กๆก็ไม่ได้มีความสนใจในการเล่นไอซ์ฮอกกี้สักเท่าไหร่ค่ะก็ไม่รู้นะคะ อนาคตอาจจะมาฝึกซ้อมก็ได้ ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ค่ะ
Kom igen, klicka för lag. Kom igen, Djurgården, klicka för vår lag. Kom igen, Djurgården, klicka för vår lag.
โอ้โอ้ตกตก
Är han spelar en noll år? Kom igen, Djurgården, kom! Kom! Kom igen, Djurgården! Kom igen!
เกมจบแล้วค่ะ กลับบ้านได้ ชนะไปทีมที่เราไปเชียร์ชนะไปสามสามหนึ่งค่ะ อีกทีมหนึ่งไม่รู้ชื่อทีมอะไรนะทุกคน มาดูมาดูนี่ไม่ได้รู้เรื่องกับเขาเลยนะ มาดูเฉยๆค่ะ มาดูเป็นเพื่อนลูกเป็นเพื่อนสามีเฉยๆค่ะ
Sjung med mig!
<laughs>
Djurgården är bäst, Djurgården är bäst. Våra
นี่ อากาศยามเย็นค่ะ ดีมากเลยอ่ะ ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ก็วันนี้คลิปวันนี้พวกเราต้องขอตัวลากันไปแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ค่อยกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ